ได้ยินเสียงพัดลมไหม
ไม่ได้
โอ้ยไม่ลาถูกกลับตั้งหลักก่อน
Awesome. Attack the mark.
ผมมา ไปสี่ห้าข้างหลังก็ได้เดินถอยก่อนห้า
Marked a location.
เออเออเออติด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 นี่อยู่นี่
Help!
ไอ
Mark
สามตัวเลยตรงนั้นเลยมีตัวหนึ่งเจ็บมาก
รีบลงพื้นพี่หนุ่มรีบลงพื้นเลยเดี๋ยวสี่สิบเจ็ดวิ
ตัวแล้ว ที่ลงอีเวนต์ชุบสัตว์
ลงยัง
ลงแล้วรีบรีบกดพี่จะตาย
เก้าแปดเจ็ดหกห้า
เฮ้ยพี่จะอยู่นี่วะ
สี่ สามสองหนึ่ง
อยู่นั่นมีกี่ตัว
มีแปดตัวครับเพื่อน
แปด
มีแปด
มีเท่าไหร่นะ
แปดตัวครับ
แปด
แปดตัว
แปดตัวครับผม
นี่มีสิบเอ็ดอ่ะ
เรียกมาชิมไม่มาไม่ชุบไหม
เรียกเรียกเรียก
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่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 ยเก็บของเก็บของเพลินตายแล้วเกือบตาย
แล้วมันเรียกได้ไงอยู่ในอีเวนต์ น่าจะเรียกไม่ได้
เจอเรียกใคร
น็อก
ได้ไหนไปเนี่ยได้ไหน
<laughs>
เยี่ยม
เพื่อน
เสร็จแล้วมาไปได้ดิ
ไปไหน
มันยังตั้งไม่ได้ยึดตาม
เขาอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนนะเพื่อน
เฮ้ย มาตัวเนี่ย
จำอยู่ใส่บ
อยู่ข้างบนนี่เพื่อน
อยู่ทางนี้แหละ
จะโดนล่าเลย เอออันนี้บอทแต่ไม่ใช่บอทเลย
เพื่อนเอาอสมาให้ผมหน่อยเพื่อน
เขาอยู่นี่เพื่อนเขาอยู่นี่ครับ
นี่อยู่ในบ้านนี้ตัว
Watch out!
ในบ้านกับ
ในบ้านนอกหนึ่งเหลือบ้านใหญ่ครับ
บ้านนี้สองตัว บ้านผมสอง
น็อกแล้วครับ
ตายเลย
หมดแล้ว
เพื่อนเพื่อนออกก่อน
โอ้ โอ้โอ้
เบนซ์โอ้โห สวยงามครับผม
พี่หนุ่มเบี้ยยังอยู่
แกเดินหนักเล่นเกมไปเลยก็ตามนู่นตามนี่ไปเพื่อนเลยนะ
เก้าสิบสองบาท นะ
ไป ไปไปเข้าไปเลย แบบไม่จอดชุบวะ
ดูนี่จะ
เพื่อนพารถไปเลยเดี๋ยวผมเล่นตะไน
ก็ขึ้นหลังคาไม่ได้ อยู่ไหน
อยู่ในโกดัง
อยู่บ้านชุบ
วันนี้ ยิงมันดิรถเข้ามายัง
สวยครับผม
กำลังไป
ตัวดังน็อกหนึ่งอ๋อ
ดังนอกดังนอก
มันเอาติมัสพามเหรอเพื่อน
ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยคนนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยผมนี่ จะมือกันได้ป่ะจะซ้ำท่าเดียวเลย โอ้ my god
เพื่อนเพื่อนไม่ต้องตายไม่ต้องรีบตายเดี๋ยวไปช่วย
เราผมชุบได้อยู่ครับ โอ้ยหุ่นยนต์
โอ้ย
สู้เขาสู้เขา ออกไปแล้วเหรอมองไม่เห็นนะ ยังอยู่เพื่อน
เยอะอยู่ มันมันเกิดใหม่ได้นะระวัง
โอเคครับผม
อยู่ในเกม
Their vehicle is smoking!
ตรงผมน็อกครับ
ชาร์จ กล่อง
อะไรแต่
อย่างนี้
ซื้อของ ซื้อของก็มา
โอ้ยอย่าละความ ใช่ ข้างล่างอยู่เก็บของอยู่ ที่ตัวผม ตรงนี้น่าจะยิงได้
โอ้
เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ใช่อ๋อข้างในบ้านเนาะ
เฮ้ยอยู่บ้าน
ไม่
สองตัวเลยเพื่อน
อยู่บนหลังคาบ้าน
อ๋อ หน้าผมเลยเพื่อน
มึงดูดิ
สวยเพื่อน ล็อกเก็ตตัวเดอะมูน
ไม่ใช่
No no no
เอ้าตาย ตายแล้วเพื่อน สวยครับ
Awesome.
ก็อะไรเกิน